เรียนท่านผู้อำนวยการสุชาติจิตติการุณ ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษา พี่น้องเพื่อนครูโรงเรียนโชคชัยสามัคคีทุกท่านนะครับ กับผม นายปรัชญา กาญจนวณิช วันนี้นะครับก็ยินดี นะครับที่ได้มีโอกาสมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ยินดีนะครับที่จะได้นำความรู้ นำประสบการณ์ทั้งหมดในการทำงาน มาร่วมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มาร่วมทำงาน นะครับมาร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา กับพี่น้องเพื่อนครูทุกท่าน นะครับเพื่อที่จะให้โรงเรียนโชคชัยสามัคคีของเรา ได้รับการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชุมชน เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมต่อไป ขอบคุณครับ